สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกเรื่องเที่ยวทุกท่านครับวันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟัง2นาทีครับเกี่ยวกับการไปตั้งแคมป์ก่อนที่เพื่อนๆจะไปตั้งแคมป์มีสิ่งสำคัญหลายประการครับที่เพื่อนๆควรรู้เพื่อให้แน่ใจว่าการเดินทางปลอดภัยและสนุกสนาน ข้อควรพิจารณาที่สำคัญขอยกตัวอย่างที่สำคัญก็มีดังนี้นะครับอุปกรณ์สำคัญตรวจสอบของอุปกรณ์นะครับว่าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ตั้งแคมป์พื้นฐานที่เพื่อนๆต้องการสำหรับการเดินทางโดยทั่วไปจะประกอบไปด้วยเต็นท์ถุงนอนที่เหมาะสำหรับฤดูกาลและสภาพอากาศ เบาะรองนอนนะครับเพื่อเป็นฉนวนและความสะดวกสบายอุปกรณ์การทำอาหารเตาเครื่องครัวและอุปกรณ์เกี่ยวกับชุดปฐมพยาบาลครับการตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนการออกเดินทางแคมปิ้งทุกครั้งให้ตรวจสอบอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งหมดของเพื่อนๆอย่างละเอียดนะครับตรวจสอบความเสียหายการฉีกขาดหรือชิ้นส่วนที่ชำรุดตรวจสอบให้แน่ใจว่าซิปเต็นท์ใช้งานได้ดีถุงนอนสะอาดและอยู่ในสภาพที่ดี และอุปกรณ์ในการทำอาหารสะอาดและใช้งานได้ดีนะครับการทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ทำความคุ้นเคยกับวิธีการทำงานของอุปกรณ์ของเพื่อนๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอุปกรณ์ใหม่หรือเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วฝึกการตั้งเต็นท์การประกอบเตาการใช้อุปกรณ์พิเศษใดๆที่จะช่วยประหยัดเวลาและความยุ่งยากในการตั้งแคมป์นะครับอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับสภาพอากาศการเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมสภาพอากาศเช่นถุงนอนควรมีและอุณหภูมิที่เหมาะสม และเต็นท์ของเพื่อนๆควรป้องกันฝนลมและความเย็นได้เพียงพอ นอกจากนี้ให้เตรียมเสื้อผ้าหลายๆชั้นอย่างเหมาะสมนะครับการบรรจุและการจัดระเบียบอุปกรณ์ของเพื่อนๆอย่างมีประสิทธิภาพนั้นการใช้ถุงแห้งเพื่อเก็บอาหารอย่างปลอดภัยเพื่อป้องกันการเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าที่อยู่ในแคมป์ตรวจสอบอุปกรณ์เพื่อให้แน่ใจว่าเพื่อนๆจะไม่ลืมสิ่งของที่จำเป็นใดๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆท่องเที่ยวอย่างสนุกสนานนะครับและรับประสบการณ์ใหม่ๆกันนะครับหากชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเรื่องอาหารเวลาไปแคมป์ EP หน้าครับสวัสดีครับ